แจกเงินเข้าสู่วันที่ 13 ท็อปไทยยอดบริจาคทะลุ 10 ล้านบาท นับว่าเข้าสู่วันที่ 13 แล้วสำหรับการเดินแจกเงินให้กับชาวบ้านของสองฝาแฝดใจบุญ บิณฑ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์โดยวันนี้ไปกันถึง 2 ชุมชนคือ ชุมชนริมทางรถไฟสายแปดริ้ว และชุมชนคลองส้มป่อย ซึ่งทั้งสองชุมชนตั้งอยู่บริเวณริมสองข้างทางรถไฟยมราชสำหรับชุมชนริมทางรถไฟแปดริ้ว มี 400 หลังคาเรือน ประชากรประมาณ 2,000 กว่าราย และชุมชนคลองส้มป่อยมี 280 หลังคาเรือน ประชากรประมาณ 453 คน ซึ่งวันนี้ได้มีการนำเงินมา 500,000 บาท พร้อมกับข้าวเหนียวหมู 500 กล่อง จากคุณอาทิตย์ และหมี่โคราช 1,200 กล่อง จากดาราสาวเนยประภาดากลิ่นสุมาน เพื่อแจกจ่ายให้กับชาวบ้านทั้งสองชุมชน โดยท็อปไทด์เผยว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนก็เคยมาเดินแจกแล้ว แต่ชุมชนในละแวกทางรถไฟยมราชใหญ่มาก ซึ่งเขาก็ยังคงรอคอยพวกตนอยู่ พวกตนเลยต้องกลับมาให้คนที่ยังตกหล่นในครั้งก่อน หลายคนคงคิดว่าวันนี้พวกตนจะหยุด แต่ความทุกข์ร้อนของคนไทยยิ่งใหญ่มาก พวกตนจึงไม่ขอหยุดทำงาน ถามว่าเหนื่อยไหม พวกตนตอบได้เต็มปากเลยว่าไม่เหนื่อย ระยะเวลา 13 วัน ยังไม่ถึงทางที่พวกตนตั้งใจจะทำเลย อีกทั้งเมื่อไปแจกได้เห็นรอยยิ้มของพี่น้องประชาชน มันก็ยิ่งทำให้หายเหนื่อย นอกจากนี้ยังบอกอีกว่าสำหรับชุมชนที่พวกตนไป ส่วนใหญ่จะตกสำรวจ แม้แต่ถุงยังชีพก็ยังไม่เคยได้ เพราะบางทีที่เขาแจกจะเรียกคนออกไปรอรับ แล้วคนแก่คนพิการจะออกไปได้อย่างไร แต่พวกตนเดินแจกถึงที่ บางทีจะได้ของแจกก็ต้องมีสำมะโนครัวตามทะเบียนราษฎร์แต่ของพวกตนไม่จำเป็นเคาะประตูให้ถึงที่บ้าน บางคนเป็นชาวต่างด้าวทำงานก็ไม่ได้ กลับบ้านตัวเองก็ไม่ได้ พวกตนก็ยังให้ บางคนแซงว่าอยู่ในชุมชนนั้นๆ ตนก็รู้แต่ก็ให้ อยากจะบอกว่าให้มาขอดีๆก็ได้ พวกตนให้อยู่แล้ว อย่ามาหลอกพวกตนเลย พร้อมทิ้งท้ายด้วยข่าวดีว่า ตอนนี้ยอดบริจาคที่สมทบทุนเข้ามาร่วมบริจาคทะลุ 10 ล้านบาทแล้ว